โอ้ท้องสองเดือนแน่เบิ่งน่ะ
คนแก่
เอาแต่
ตัวสี
มือเจ้าน่ะตอก
ข่อยมันละมุนกว่านะ
ไปแน่เบิ่งแล้ว
คืออันนี้
ท้องสอง
ธรรมชาติไม่ได้ปรับ
อันนี้ก็บ่ปรับคือกัน
อืม
ไอ้ตรงน่ะมันตรงแต่มันปุ้ง
ท้องสองเดือน
กำแพงห้องน้ำน่ะท้องสองเดือนแล้ว
ห้องน้ำท้องสองเดือน
อืมกำแพงห้องน้ำ
ก้อนนั้นออกอีกน้อยนึง
อืมมันแค่ทาย
โน้ตแม่นบ่เนี่ย
น้ำกันเด้อส่วนหลอดส่วนโค้ง
โน้ตยี่
อะไรตีเด้อ
เอ็ด
ส่วนย่องย่างเดียวไอ้เบลน้ำแข็งก็จะย่อง
เอาเชือกมาดิเชือก
คนงานเนาะก่ออิฐบล็อกทำห้องน้ำนะ
โอ้
ดึงดิ
เซอร์ไพรส์สามีนะเมื่อกี้เอาน้ำส้มมาให้เนาะ
รู้ไหม
เรื่องคะแนนบอลถึงให้มันเบี้ยวเลยพูดน่ะ
มันเข้าข้าง
โอ้ติโถใส่
นั่นจะท่วงบาดเดี๋ยวนี้
ถ้าทวงก็คือใช้เลย
ใช้เลยไหมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
คันคนบ่มามันสิคดตลอดนะเพราะไม่มีใครท้วงเลย
ไม่กล้า
โอ้
โอ้ยบ่มีผู้ใดว่างเนาะมีแต่ผู้โหลดคลิปโหลดคลิป
นั่นยาบาด
กล้าท่วงบ่กล้าท่วง
เข้าหมด
ใครโหลดเยอะสุดคือหัวเราะดังสุด
รีบไปโหลดเลยพี่จิม
ว่าบ่เบิ่งแขวเจ้าของเนาะพ่อใหญ่นี่
แค่ไผเฮ้ย
แขวพ่อใหญ่จิ๋ม
เขาบอกเห็นบอกแขวแล้วก็สิรุดเบิดแล้วจะให้ระเบิงกันใด
ว่าเพราะมีคนกล้าท่วงว่าซั่นเนาะบ่เห็นไผอยู่จักคน
มีตาหลัง
มีแต่ผู้
เจ้าพอแล้วสิบ่เห็นเจ้าซั่นบ่เราแนมข้างหลังพุ่น
มีแต่ผู้ได้คลิปแล้วไปอาลาดไปอาลาด โอ้ย
ลงหรือยังลงป้า
ฮะ
ลุงจิมบอกไม่น่าพูดเลย
แล้วครับ
ยังจ๊ะ
เสียงแล้ว
ให้แน่เลยล่ะให้มันสมคายสมสองขวดได้ไหมเฮ้ย
เป๊ะ
อะไรเป๊ะมันไม่พอดีเลยเป๊ะ
อ้าวเหรอครับ ผมมองด้านนี้มันพอดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ห่างกัน
คลิปนี้นะคะเพราะว่า
เป็นกิโล
ห่าง
เรามาถึงแล้วเราก็ปรับ
ลายบ่
ผนังห้องน้ำให้
ฝากลบคลิปลุงจิมด้วยนะครับ
อ้าว
ฝากอะไรนะลุงลบคลิปลุงจิมหน่อย
ลบคลิปลุงจิม
ลบคลิปอ่ะพี่จิม
คลิปลุงจิม
แกบอกว่าให้ลบ
แจ๋วว่าซั่นฮะแจ๋วว่าซั่นฮะ
ฟังดู
ฟังผิดฟังผิด
ไม่น่าพูดเลยลุง ลุงจิมนะไม่น่าพูด
อ่าแจ๋วว่าคนว่าโอเคนะครับ
งานเผาอีกแล้วไอ้จิมมี่
หน้าเห็น
ใครยั่นจริง
เจเห็นพี่จิมเนาะ
ทำไม่ขึ้นขึ้นย่อนสนับสนุนโดยทีพีสกิน
ก็ก็แก่ๆก็แก่ๆไปเยี่ยมจ้างกันเด้อ
ฮะ
ไปเยี่ยมจ้างกัน
เยี่ยมสร้าง
ครับเฮ็ดอยู่ป้าเฮ็ดอยู่ครับเพิ่นขัดมันเด้อครับ
ป่าพอเห็น
บ่ป้าบ่เห็นปะซั่นป้าบอกบ่เห็นเพิ่นเพิ่นบอกให้ขัดไหม
มันความนานแล้วนะ
ไปเฮ็ดไหมไปเฮ็ดไหมเพิ่นบ่เห็นปะซั่น
ไปตั้งไว้อยู่สวมคน
สร้างตัวที่สองหงายผมมึง
ลุง
ไอ้ไม่ใช่เฮ้ยหัวหน้า
ไอตอนเศร้าเมื่อยดิ
โรงงานมาสิครับโรงงานมาครับเออทั้งโรงงานมาครับ
เย้
ทั้งโรงงานมาสิ
ลุงก็นี่นะครับ
โรงงานมาครับ FC ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นนะ ชั้นที่หกครับ
ก็ปิดแล้วนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็จะก่อจบนะครับพรุ่งนี้
กี่ชั้นตอนนี้กี่ชั้นแล้วเนี่ย
หกครับ
หกก็เหลืออีกสามครับ ทั้งหมดมันเก้านะเก้า
ชั้นนึงเอาไว้สองไหม
สิบ ครับ
ช่องลมเราใส่สามด้านเลยสองด้านเลยนะ
ครับ
ใส่ข้างหลัง
ข้างหลังสอง
นี่ข้างหลังครับ
เอ้ยต่ำไปไหมข้างหลัง จะต่ำไปไหมใส่ต่ำอะ
โอ้ไม่ต่ำนะลุงไม่ช่องลมขึ้นไปอีกครับ ก่อนใกล้จะจบครับแล้วค่อยขึ้นสองชั้นสุดท้าย ช่องลม
เกือบเสมอหัวนะ
ใช่เมตรเมตรห้าสิบแล้วก็ใส่ได้แล้วครับ
นี่เราใส่นะไหม
นะครับ
อันนี้ติดฝ้าไหมห้องน้ำ
ไม่ติดครับ
ติดฝ้า
<laughs> รู้ว่า
โอ้แล้วลุงติดฝ้าลุงฉาบทาสีได้ไหมเหรอครับ
เผื่อว่า
โอเค
ให้ให้ให้มันระบายหน่อย
เออเข้าไปแล้วมันเย็นตาสบายแล้วอยู่นานๆนะ
อืม
คนรอบรอบต่อไปก็รอนานหน่อยก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับก็งานปูนนะครับ งานก่อวันนี้งานก่อก่อห้องน้ำนะครับส่วนโถก็วางเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้าอย่างเงี้ยจะโอเคหน่อยนะนะครับ คือถ้าใครนั่งนานๆนี่ก็ตะคริวกินนะครับถ้าแบบครับ นั่งยองๆนานๆตะคริวกินครับ มันมันไฟบังคับนะจำกัดเวลา
แล้วเจาะทำนี้ทำโถตรงนี้ด้วยไหมชักโครกตรงนี้
ไม่เป็นไรลุงเอาอย่างนี้เลยครับ เอาอย่างนี้ดีแล้ว
ชักโครกคู่กันเลย
โอ้
เป็นทางทางน้ำไหมตรงนั้น
เอาเป็นทางน้ำอาบดีกว่า ตรงนั้นครับ
อืม
หรือว่าจับเจาะชักโครกหันหน้าเข้าหากัน
แล้วเข้าพร้อมกัน
เข้าตัวไหนเข้าตรงนั้น
เข้าพร้อมกันใช่ไหมลุงมันนั่นยางเดี๋ยวเบื้องหน้ากัน
เดี๋ยวมึงก็บอก
ของเจ้าของคอย
ถ่วงกันอยู่หันละเอา อืม
หอดหลายมือนี่คุณมีคนกระโดดน้ำ
ไหนเราบ่ให้ลูกลูกเราโดดซ้ำเมื่อกี้ไอเดียอยากโดดบ่ให้โดดทั้งพ่อทั้งแม่บ่ให้ลูกเล่นน้ำป๊อ
นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงพักผ่อนนะครับ ให้ไม่มีกล้องบ้าง ให้ลุงพักหน่อยไปดูพี่แอนแล้วกัน
เที่ยวซื้อสั่งได้ในนามชัย Channel ขอบคุณ
ไปไหนล่ะ
มาดูพี่เล่นน้ำนี่แล้ว
ล้างของ เก็บ เก็บของมาแน่นั่นน่ะนั้น
เก็บเก็บเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ
บ้าน
เก็บช่วย เก็บช่วย เดี๋ยวเราล้างอุปกรณ์เนาะ
เขาเป็นหยังครับ มันอ่อนเลยในห้องนี่ได้ครับเดี๋ยวตีให้ ได้ครับ
เดี๋ยวยกยกกระบะไปเลยครับ
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวเทน้ำออกเลย
หนักไหม
เดี๋ยวผสมอีกครึ่งลูกให้ลุง
อ๋อ ยังไม่ยังไม่เสร็จบ่
ลุงจะก่อชนให้มันชนกับกัน
อ๋อ ยังไม่เสร็จพี่แอน
เอาครึ่งถุงว่านี่นี่
เอาครึ่งถุงได้ลุง เทน้ำออกเลยครับ
แผงนี้มันเต็มหนึ่ง
เทเทมุมนู้นเด้ออย่าให้เราอย่าให้เราใส่ยางระดับ
เผื่อมีคนมาเข้าเย็นนี้มีใครอยู่
ใจเย็นใจเย็น อันนั้นล้างเลย อันนั้นล้างเลย
เอาเพราะพื้นอ่ะ
อันนั้นล้างเลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวลุงใช้อยู่
นั่นแหละ ช่องนั้นพี่เนี่ยแล้วก็ผสมมันนั่นเลย แผงโซลาร์เซลล์มีไหม
มีอยู่ครับ
ผสมปูนในฉาบนั่นอีก หน่อยหนึง
โอ้
คนละกว่าบาท
ลุงจิมอยู่ไหนวะ
ขาดอีกเลยขาดอีกเลยอย่ารอหลายวัน
ลุงจิมก็จะนอน
เพราะว่ามันมีงาน
ลุงฟื้นก็จะนอน
ต้องทำอีกเยอะ
สักแปด
นี่ว่าหัวไข่เนี่ยให้เป็นหน้าดำ
หน้าแดงก็สูงหน้าดำ
ฮะ
โอ้ย เราเลือดฝาดหลาย
เจ้าบรรดาแดง
เราเลือดฝาดแล้วหลาย
พูนก็หน้าดำ
ตากแดดออกไปเป็นจังซี่ก็คนขาวมันเป็นสีแดง
บอก
อืม
ก็จะเจอกระดำไข่ดำแม่นเอาไข่กระดำ ไม่เป็นไรขาเลยแหละเข่าแหละเข่าไหม
แดดบ้านนี่มันเห็นคนเปลี่ยนไปตัว
อืม ตาเอ็มกับกับกับไข่อันกับไข่กับหมูที่ถามอ่ะเฮ้ยไปเฮ็ดจังมาคือดำคักแท้
ไปดำหน้าไปดำหน้า
ดำหน้า
ว่า
สีผิวทุกคนนี่
ฮะ แม่นบ่
มือเดียวเปลี่ยนหมด
แดดบ้านพี่บ้าน
แดดแห้งครับเอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้โห
ว่างกับทักบ่
ยังเฮ้ย โอ้จับได้ไหม
เอาบ่พอใจกันก็บอก
ป้าแตนตกใจเลยครับ
โอ้ใส่เกียงเลยบ่
เรียงตกใจ
นี่หน่อยนึง
ลุงรอบรอบทำไร
เป็นจังได
หลอดทำลาย
เป็นจังได
ไม่หยังฟาดพุ่นฟาดพี่ ให้มันตรงอย่างนี้ก่อนน่ะถ้ามันมาควบคุมระเบียบแรงเซงแรงเซง
ตรงสิคะ
โอ้งามงามงามตรงเย็ดเลยขึงเสียกเนาะ
กอสวมยังคงกอเฮือนสิปันไหนจางสางจางสาง
No.
อ๋ออยากโง่ก็เอาไม้ค้อนมาใช่ละไม้ค้อน
เอ็ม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 .